วันนี้ก็มาถึงจนได้ วันที่ข้าได้มาเหยียบ หวงหลง ข้าได้ยินมาว่ามีผู้แข็งแกร่งอาศัยอยู่ที่นี่ ข้าอดใจไม่ไหวจริงๆ ที่จะได้บทขยี้พวกมัน เขาเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกเพื่อตามหาผู้ที่คู่ควร ในการประลองด้วย ข้าจะหวังว่า เสียงคำลือเล่าอ้างพวกนั้นจะเป็นความจริง และข้าก็จะไป ชมด้วยตาของตัวเอง
ได้เวลาฮีโร่
นั่นน่ะเหรอ หนึ่งในผู้แข็งแกร่งของหวงหลง จากที่ข้าดูแล้วนะ ไม่เท่าไหร่นะ ทั้งที่ข้าเดินเข้ามาใกล้ขนาดนี้ โอ้โห ข้ากำลังจะบอกว่าเจ้ายังไม่รู้ตัว แต่เจ้าก็รู้ตัวแล้ว เอาสิ โชว์ความสามารถของเจ้าออกมา โอ้ย โอ้ยอ่ะโอ้ย โอ้ยอ่ะ ข้าแค่ประมาณ ข้าแค่ประมาณโอ้ยโอ้ย เข้ามา ข้าจะแสดงให้ดูว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงเป็นยังไง เมื่อกี้ข้าก็แค่ประมาทไปนิดเดียว <laughs> ได้แค่นี้เหรอ ไม่คู่ควร กระจอก ไปเรียนมาใหม่ <laughs> อ่อนดอย แบบนี้ทั้งวันข้าคงได้ง่วงตายพอดี มีอีกไหม ไอ้หนูน้อย นั่นแหละท่าที่คู่ควรจงหมอบกราบต่อหน้าข้า เซลฟี่สักหน่อยไหมล่ะ ได้เวลาลุกแล้ว โอ้ย พอกันที่ เพลงดาบน้ำเขียว น้ำเขียวไล่ระบำ เปิดน้ำเขียว เชื่อ ไม่คู่ควรแม้แต่น้อยสำหรับความแข็งแกร่ง ใครกันมันบอกว่าเจ้าแข็งแกร่ง เอาล่ะ มาเป็นลูกน้องข้าดีกว่า จงตื่น <laughs> นี่สิถึงจะบอกกับเจ้า ไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งแต่เป็น ลูกน้องของข้ายังไงล่ะข้าเลด รายต่อไปจะเป็นใครกันดีแล้วนั่นมันเมดอะไรวะนะ กิ้งกา เราสู้กันอย่างนั้นเหรอ อืมไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้ว จัดการมัน ฟาดมัน อือหือ สุดยอดสุดยอดข้ามาช่วยแล้ว ไม่ต้องขอบคุณข้าแค่ผ่านมาหาผู้แข็งแกร่ง แต่พวกนี้มันไม่มีค่าพอที่จะเรียกว่าแข็งแกร่งเสียด้วยซ้ำ จัดการมัน จัดการมันจัดการมัน บ้านเมืองจะต้องสงบสุข เขาบอกให้หยุด ข้าบอกให้หยุด นี่ข้าไม่รอแล้ว ทำอะไรกันน่ะไอ้หนูน้อย พอจะรู้ทางที่จะมีคนแข็งแกร่งบ้างไหมน่ะ หืม
เขาบ่นอะไรหลังเราวะเพื่อนนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันไว้
ผู้ใหญ่คุยด้วยทำไมไม่ตอบ ไอเด็กพวกนี้นี่ เฮ้อ
ชุบชิบชิบชิบ
นั่นอาจจะเป็นกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่เขาล่ำลือกันก็ได้
ชุบชิบชิบชิบ ชุบชิบชิบชิบชุบชิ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 บ
แค่ดูก็รู้สึกขนลุกแล้วล่ะ นี่ข้าเข้ามาใกล้ขนาดนี้แต่พวกนั้นยังไม่รู้ตัว สงสัยข้าจะต้องผิดหวังอีกแล้วสินะ เน่ พวกแกน่ะ แข็งแกร่งจริงๆหรือเปล่าวะ เดี๋ยวกูเดินเหนื่อยแล้วนะเฮ้ยมึงเห็นกูหน่อย มึงเห็นกูหน่อย กูอยู่นี่ กูอยู่นี่โอ้ในที่สุดพวกแกก็เห็นฉันโอ้ย สี่ต่อหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ห้าต่อหนึ่งอย่างนั้นโอ้ย เข้ามาสิ เปิดน้ำเขียว หายไปหนึ่ง ยิงสิ ใจกล้ามดีไม่เบาโอ้โห กูปาดไม่โดน กระจอก โอ๊ย ไม่สะทกสะท้าน เพราะฉันปิดหลอดเลือดไว้เย้ โอ๊ย โอ้เจ้าคงจะแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มสินะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใช้ได้ ข้าอยากได้อาวุธแบบนั้นบ้างจังเลยนะ ข้านับถือเจ้า ดูออร่านะสิ สำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็อาจจะร้องไห้ก็ได้นะ ตื่นได้แล้ว ข้าผิดหวังจริงๆ
ลอยถ้วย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 ใส่หัวไปซะไอ้ลอยถ้วยลอยถ้วย
แล้วนี่มันอะไรกันล่ะ หรือว่านี่คือผู้แข็งแกร่งที่ฉันตามหา ผู้แข็งแกร่งที่กำลังสู้กัน
เดี๋ยวกูจะแจ้งเดี๋ยวกูจะแจ้ง ขอแจ้งสิ นิมนต์ลงปัดเดี๋ยวนี้ กูไม่ลง มีอะไรไหม มีใบไหม ไม่ลง มีอะไรไหม ปราชิกปราชิกมึงอะปราชิกแล้ว อีกระเทย มึงไอ้อีกระเทย
ว่ากันว่า มีลิงวานอน อาศัยอยู่ที่นี่สินะ ซุนหงอคงข้ามาหาเจ้าแล้วอ๋อ หน้าตาเจ้าเปลี่ยนไป ก็เข้าใจได้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเจ้าจะให้ข้าเดินไปหาเจ้าอีกนานไหมนะ ช่วยกระโดดมาตรงนี้หน่อยสิ ข้ากำลังคีปลุกอยู่ นั่นแหละเด็กดี ฮึ อ๋อนัด ไม่คิดทักทายกัน แต่กลับจู่โจมกันแบบนี้ ข้าต้องสั่งสอนเจ้าแล้ว เจ้าลิง เจ้าไม่รู้จักพระทางซับจังอย่างนั้นเหรอ ข้าสามารถสวดให้เจ้าปวดหัวได้นะ เลิกโจมตีข้าได้แล้ววะ ไม่ได้แดก เปิดน้ำเขียว เจ็บใจอย่างนั้นเหรอ อะ ปล่อยข้านะไอเด็ก ไอเด็กไอเด็กเลว ขอมากกว่านี้ได้หรือเปล่าเจ้าลิง ข้ากำลังตามหาผู้แข็งแกร่ง ข้าอยากให้เจ้าเป็นหนึ่งในโอ๊ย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  ฮ่าในที่สุดเจ้าก็เอาจริง ได้เลย อะไรกันล่ะ ข้าเพิ่งชมเจ้าไปแท้ๆ กับล้มไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ เจ้าก็
ลอยถ้วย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 
ปาดน้ำเขียว เชี่ย ผู้แข็งแกร่งที่ข้าตามหานะ อาจจะอยู่อีกฟากของทะเลนี้ ก็เป็นไปได้นะ ดังนั้น ข้าก็ควร ที่จะ อืม อืม อย่าเตะดินแบบนั้นสิ ที่นั่นน่ะ แค่เห็นก็ขนลุกแล้ว ก้อนหินที่เป็นมังกร อะไรมันจะสื่อถึงความแข็งแกร่งขนาดนี้ ดังนั้นข้าก็ควรจะต้องไปที่แห่งนั้นสินะ
อันติเมตเจ็ดสี่